เป็นเรื่องราวร้อนๆที่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับ ว่าจะลงเอยอย่างไรสำหรับ ไทยลีกจะกลับมาเตะเร็วไหมหรือว่าจะเป็นกันยายนเหมือนเดิมแล้วก็เงินสนับสนุนอย่างไรจะมีสโมสรถอนตัวไหม ยังเป็นเรื่องที่น่าติดตามอยู่ทุกวันนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีหนังสือจากสมาคมกีฬาฟุตบอลมาถามความคิดเห็นเกี่ยวกับ
ใช่
ถ้า ในฤดูกาลนี้ เงินสนับสนุนที่จะได้ปกติได้ 100% จะลดไป 75 เป็น 50 หรืออะไรอย่างไรเนี่ย สโมสรยินยอมแล้วยินดีจะลงเล่นการแข่งขันในฤดูกาลนี้หรือไม่อย่างไรถาม แบบยังกำกวมอยู่ว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ยังจะเล่นอยู่ไหม
คือก็มันเขาเรียกว่าอะไรเป็นหนังสือเวียนนะครับแต่ว่าเป็นหนังสือเวียนใน เชิงของเรียกว่าคือให้คุณคิดอะนะคุณคิดแต่ในสิ่งที่คุณส่งมาเนี่ยผมไปถามหลายสโมสร มันไม่มีรายละเอียดไงแค่คุณบอกว่าคุณจะไปต่อหรือไม่ไปหรือไม่ไปกับเหตุผลก็คือว่าเนื่องจากพิษโควิดทำให้เศรษฐกิจมันแย่แล้วก็มันอาจจะมีผลกระทบต่อการเตรียมทีมของคุณในเรื่องของงบประมาณ
ครับ อืม
ซึ่งมันให้มาแค่นี้ไงพอให้มาแค่นี้ปั๊บเนี่ย
อืม
เชื่อผมนะครับ ทุกคนในโลกนี้นะไม่จำเป็นต้องโค้ชคนที่เป็นสโมสรในเมืองไทยหรอกเหมือนหมด
อืมอืม
เพราะมันไม่มีรายละเอียดที่จะบอกมาว่า
อืม
สมมุติผมจะตอบว่าผมไปต่อ คุณมีอะไรบ้างล่ะ
อืม
สมมติคุณบอกว่า จะมีปัญหาเรื่องการทำทีมก็เรื่องของงบการทำทีมซึ่งแน่นอนมันอาจจะได้ไม่เต็มซึ่งก็ตีความหมายกันถูกอะว่าเงินอาจจะได้ไม่เยอะ
อืมอืม อ่า อืม
จะได้เท่าไหร่ล่ะ
อืม
มันต้องมีความชัดเจนคนทำทีมฟุตเพราะว่าเขาจะต้องเอาเงินไปให้นักฟุตบอลในเงินเดือนเนี่ยนักฟุตบอลในพวกนี้ทุกคนมันชัดเจนของผม 500,000ของผม 320,000ผม
อืม อืม อืม
250,000ของผม
อืม
70,000 มันชัดเจนนะแต่คุณให้ตรงนี้คุณบอกว่าคุณจะไปต่อหรือไม่แต่มันไม่มีอะไรชัดเจนให้เขาอะ
อืม อืม อืม
สมมติคุณบอกว่าถ้าสมมติว่าไปต่อได้ 75% ไอ้ 75 นะ
อืมอืม อืม
ทุกคนก็คิดแล้ว สมมติ20 ล้าน
อืมอืม
75% โดนหักไปเท่าไหร่10 ไปกี่ล้านก็ว่ากันไปแล้วก็หักลบคูณหารเหลือแค่นี้แล้วจัดการแข่งขันได้เป็นอย่างนี้โอเคหางบจากตรงนี้มาอะไรมาเขาก็ตัดสินใจได้
อืม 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 อืม
ว่า มันยังพอมีกำไรขาดทุนหรือพอดีพอดีหรือขาดทุนเล็กน้อยหรืออะไรไหมก็ติ๊กไปเลยภายใน7 วันไปต่ออย่างนี้ได้ถูกไหมล่ะ
เอออ่าอ่า
อย่างนี้ไม่มีปัญหาถ้าอีกทีบอกว่าโอ้ตายแล้วโน่นนี่นั่นไม่คงไม่ไหวเงินทองไม่มีแล้วเนี่ยสปอนเซอร์ไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้ว
เออ
ผมคงยุติอย่างนี้ก็จะได้จบแต่พอคุณบอกมาให้พูดไปอย่างนี้ปั๊บเนี่ยแน่นอนที่สุดอะไรเขาก็งงว่าแล้วต้องไปต่อก็เหมือนกับเป็นการบังคับในเชิงนี้ถูกไหม
อืม อืม คือมันถอนตัวไม่ได้อะเข้าใจว่าคือมันมาถึงขั้นนี้แล้วอ่ะ
แล้วก็นั่นแหละคือไป ต่อก็ลำบากจะถอนตัวก็โดนลงโทษ
ใช่ใช่ใช่
แต่ทีนี้ก็ต้องหาความชัดเจนให้กับเขาแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดผมบอกเลยนะครับมันไม่ได้เกิดจากสโมสรมันไม่ได้เกิดจากไอ้องค์กรของอะไรที่แต่เกิดจากการที่คุณไปคุยกันเองแล้วมันไม่รู้เรื่อง
อืม
พอมันไม่รู้เรื่องปั๊บก็เป็นที่มาของคุณงดโปรแกรมการแข่งขันคุณเลื่อนยาวสปอนเซอร์ถอนโน่นนี่นั่นผมถามว่าไอ้ตรงนี้สโมสรมันควรจะรับรู้หรือเหรอ
อืม
เขาเป็นคนที่จะต้องทำตามนโยบายขององค์กรใหญ่ก็คือสมาคมฉะนั้นคุณก็ต้องดูแลก็ตรงนี้คุณไป
อืม อืม
สร้างปัญหาขึ้นมาคุณก็แก้กันเอาเองแต่ปรากฏว่าวันนี้แทนที่คุณจะแข่งขันเร็วหรือคุณจะต้องมีรายละเอียดที่จะเสนอให้กับสโมสรซึ่งเป็นลูกของคุณคุณไม่ทำแต่คุณกลับมาบอกว่าเฮ้ยภายใน7
อืม อืม
วันเองต้องตอบนะ
อืม
เหมือนกับมัดมือชก
อืม
มันไม่ได้
อืม
ถามทุกสโมสรตอนนี้แบะแบะแอะแบะแบะแบะตอบไม่ได้เข้าใจว่า
ตอบไม่ได้เพราะ
เพราะว่าถ้าสมมติขีดไปต่อแล้ววันข้างหน้าเกิดปรากฏว่างบไม่มีค
อืม อืมุ
ณแข่งขันกันเองนะ
อืม
แล้วไปเกิดไปโวยเขาก็บอกก็คุณไปขีดแล้วนี่คุณบอกว่าคุณไปต่องั้นคุณต้องรับผิดชอบไปถูกไหมไอ้ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ผมบอกต้องเห็นใจสโมสร
อืม อืม
เห็นใจคนทำทีม
อืม
คุณต้องไปจัดการของคุณความผิดที่เกิดขึ้นทั้งหมดเรื่องลิขสิทธิ์เอ่ยเรื่องการที่คุณเลื่อนการแข่งขันเยอะแยะมากมายเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยคุณก็ไปทำกันมาเองแล้วก็หาทางออกให้กับเขา
อืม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  อืมอืม
อย่าไปบีบตรงนี้ผมเห็นใจสโมสร จริงๆว่า
มันมีข้อโต้แย้งตั้งแต่วันแรก
อืม
ที่เลื่อน
อืม
มาเตะกันยายนนะวันนั้นน่ะทั้ง
อืม
16 สโมสรเข้าประชุมเมื่อ
อืมอืมอืม
เมษายนผมจำได้แม่นเลย
อืมอืมอืม
แล้ว วันนั้นน่ะมันมีเคสที่ดังที่สุดน่าจะเป็นเรื่องว่าโมฆะไม่โมฆะกับ4เกมแรกใช่ไหมแล้วยังคนก็ยังมองว่า
อืมอืมอืมใช่
เตะเอ้ยไอ้นี่ไปก่อนค้างไว้ก่อน4 แมตช์แรกคิดไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็ไม่ได้นึกว่ามันจะบานปลายว่ามาถึงขั้นมาเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ด้วยเรื่องการถ่ายทอดสดอาจจะไม่มีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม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  อืม อืม อืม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 
เรื่องตรงนี้ เอามาโต้แย้งกันนงนิดหนึ่งเพราะว่าสมาคมก็บอกว่าเมื่อวันนั้นน่ะสโมสรไม่มีใครแบบว่าค้านเลยว่าเฮ้ยขอดู
อืม อืม
เป็นระยะได้เปล่า
อืม
วันนั้นน่ะยกมือเห็นพ้องต้องกันหมดว่ากันยายนไปเลยจบเลย
อืม อืม
ตรงนี้น้านงว่าไง
ตรงนั้นมันก็ ไอ้ตรงนั้นก็บอกผมเพิ่งบอกว่าวันก่อนผมเคยบอกไว้แล้วว่าไอ้วันนั้นคือเป็นมติซึ่งมันก็จะเป็นข้ออ้างขึ้นมาทั้งหมดถูกไหม
อืม ถูก
แต่ทีนี้พอมันเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาผมถามว่า
อืม
ทำไมไม่เรียกไปคุยกันอีกครั้งล่ะ
เออก็จริงนะ
คืออันไหนที่มันเกิดผมเคยพูดในรายการนี้แล้วผมเคยบอกมาตลอดว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นมามันเป็นมติซึ่งมันต้องรับผิดชอบร่วมกันไม่ว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ยกอีกคนบอกว่าผมยกเลยอะไรก็แล้วแต่มันพอมันเป็นมติออกมา
เออ เออ อืม อืมอืม อืม
ว่าเฮ้ยเราต้องเลื่อนยาวถูกไหมแต่พอเลื่อนไปเลื่อนไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าโควิดมันหายวันเวลามันพอมีที่จะเตะไอ้ครบเดือนนะไอ้ครบปีได้หรืออะไรก็ได้เหมือนกับชาติอื่นๆที่มันเตะ
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
คุณก็เชิญมาอีกทีสิ
อืม
เชิญมาบอกว่าเฮ้ยมติเก่าตรงนั้น ที่ประชุมเห็นเป็นไง
อืม
นะก็เห็นเป็นไงก็ว่ากันไป
อืม
ทีนี้มันก็จะมีกลุ่มหนึ่งบอกเอ้ยนักฟุตบอลไปโน่นหมดแล้วไปนั่นหมดแล้วผมต้องบอกว่ามาหารือกันสิ
อืม อืม
คือบางทีมันก็มีปัญหาบางทีมันก็ไม่มีปัญหาก็มาคุยกันหาทางออกร่วมกัน
อืม อืม
จะเล่นโดยไม่มีนักฟุตบอลนอกได้ไหมหรือฟุตบอลนอกได้กี่ตัวหรืออะไรคือมันพูดได้หมดถูกไหมล่ะแต่คุณไม่ยอมมาพูด
อ่า อืมอืม อืม
คุณมีอย่างเดียวว่าเลื่อนแล้วก็เลื่อนเลยพอเลื่อนแล้วเลื่อนเลยคุณก็ลืมนึกอ่ะลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเป็นยังไงทูเป็นยังไง
อืม อืมใช่ใช่ใช่
ทีมเป็นยังไงคนไม่มีคนดูเป็นไอ
อืม
ทีมซ้อมมันแต่ละวันเป็นยังไงแล้วใครจะมาจ่ายเงินเดือนที่สำคัญคือสปอนเซอร์ของแต่ละสโมสรมันมีถูกไหม
อืม อืม โหนก
แต่ทีนี้คุณไม่มีงานให้เขาไม่มีอะไรที่จะไปโชว์ว่าเฮ้ยผมจะเบิกเงินแล้วนะเขาก็ถามแล้วแข่งยังอ่ะ
อืม อืม อืม
อ๋อยังไม่แข่งไม่แข่งก็เบิกก็มาถูกไหมนี่มันคือปัญหาไงแทนที่จะคุยกันแล้วมันก็เป็นข้อสรุปอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ยอมคุยเป็นผมนะวันนั้นคุยเป็นมติโอเคแต่ตอนนี้โควิดมันหายหมดแล้ว
อ่า อืม อืม
เรามาคุยอีกทีสิ
อืม
หาทางออกแบบไหนถ้าสมมติว่ามันยังมีปัญหาว่าเฮ้ยผมไม่ตัวนอกผมไม่มาอีกคนบอกเฮ้ยตัวนอกผมไม่มีอีกคนนึงบอกว่าผมไม่ได้เปลี่ยนทีมโอเคมติบอกว่าก็เลื่อนไปถึงกันยามันก็จะเป็นข้ออ้างเลยไงว่าเฮ้ยประชุมกันครั้งที่สองนะไม่เห็นด้วยกันทั้งหมดเลยจำเป็นต้องเลื่อนแล้วผมถามว่าใครมันจะเสียหายตรงไหนแต่นี่คุณไม่คุยคุณก็อยู่กันเลยว่า
อืม อืม อืมอืม อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
ร่างหนังสือตอบรับไม่ตอบรับไอ้นี่หนังสือสกบทำคู่มือมา
อืม อืม
ดีใจห้ามกอดกันมันไม่ใช่ประเด็น
<laughs>
ถูกไหมล่ะมันคนละเรื่อง
เออ อืม
วันนี้ต้องจัดการเรื่องนี้ให้จบถูกไหมโอ้ผมพูดไปแล้วผมเริ่มต้นตั้งแต่หัวรายการเลยเนี่ย
อืม <laughs>
คือมันต้อง เห็นใจทั้งสองฝ่ายผมเห็นใจสมาคมผมเห็นใจสโมสรนะวันนั้นที่ตัดสินใจอะไรไปแต่ว่าทุกอย่างมันแก้ไขได้ทำไมคุณไม่ทำกันนะ
อืม อืม อืม
คุณมีแต่ว่าออกข่าวอีกคนนึงก็เสนอแนวคิดนี้อีกคนนึงก็เสนอแนวคิดนี้วันนี้ก็เห็นไหมอีกคนนึงไอ้เสนอแนวคิดอีกบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บก็หาคนกลางมาไกล่เกลี่ยอะไรเนี่ยซึ่งมันก็เป็นแนวคิดทั้งหมดแต่ผมถามว่าทำไมไม่คุยกันล่ะทำไมไม่เรียกประชุมล่ะทำไมไม่หาทางออกร่วมกันล่ะ
อืม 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 อืม
ทำไมต้องมาออกข่าวกันอย่างนี้ทุกวัน ย่อยหนังสือ
อืม
สกบนี่มาทำคู่มือมาอีกคนนึงบอกเฮ้ยดีใจห้ามกอดกันเด็กห้ามเด็กลงไปนำฟุตบอลมันคนละเรื่องไงนะสิ่งนี้คุณต้องการนะวันนี้คือสโมสรจะอยู่ยังไงสปอนเซอร์จะอยู่ยังไงลิขสิทธิ์จะอยู่ยังไงเงินทองจะได้มายังไงอย่างนี้
อืม เออ อืมอืม อืม
ถูกไหม
อืม